เราชนะล่าสุด คลังนะคะก็ได้ออกมายืนยันนะคะว่าไม่มีการเปิดลงทะเบียนเราชนะเพิ่ม พร้อมไขข้อสงสัย สองจุดสี่ ล้านคนคืออะไร กระทรวงการคลังยืนยันไม่มีการเปิดลงทะเบียนเราชนะเพิ่มอย่างที่มีข่าว แค่ขยายระยะเวลาการใช้จ่ายวงเงิน แจกจำนวน สองจุดสี่ ล้านคนที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ เป็นการอนุมัติในขั้นตอนของการใช้งบประมาณวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ รายงานว่านางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจและการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ของโครงการเราชนะออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่ง ขยายระยะเวลาต่ออีกประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะจากเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เพื่อบรรเทาผลกระทบให้ประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางออกไปใช้จ่ายในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยขยายเวลาออกไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนางสาวกุลยา กล่าวถึงกระแสข่าวที่ว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการลงทะเบียนเราชนะ เพิ่มอีก สองจุดสี่ ล้านคนนั้นขอยืนยันว่าไม่มีการเปิดรับสมัครลงทะเบียนเพิ่มปัจจุบันโครงการได้ปิดรับลงทะเบียนไปแล้วโดยจำนวน สองจุดสี่ ล้านคนที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบเป็นการอนุมัติในขั้นตอนของการใช้งบประมาณเนื่องจากที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีอนุมัติกรอบเป้าหมายโครงการเราชนะไว้ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน แต่พอมีการลงทะเบียนจริง ก็มีผู้มาสมัครใช้สิทธิ์โครงการเราชนะมาก และมีผู้ที่สามารถรับสิทธิ์สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์รวม สามสิบสามจุดห้า ล้านคน ดังนั้นกระทรวงการคลังจึงต้องขออนุมัติจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมมาใช้ให้ให้สอดคล้องกับจำนวนคนที่เพิ่มขึ้น หรือที่เกินมาจากเป้าที่ได้ตั้งไว้นั่นเองค่ะ สรุปนะคะก็คือยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนเพิ่ม ยังไม่มีการแจกเงิน เจ็ดพัน เพิ่มนะคะ ก็รอฟังข่าวต่อไปเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณ